สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยสงสัยไหมล่ะ ทำไม ทำไม น้องงูถึงชอบแวะมาเยี่ยมบ้านเราอยู่เรื่อย ผมเองก็เคยคิดว่า น้องเขาคงเหงา อยากมีเพื่อนเล่น แต่ความจริงคือ น้องงูเขาไม่ได้อยากมาเล่นซ่อนแอบกับเราหรอกครับ สิ่งที่น้องเขาต้องการจริงๆ คือ บุฟเฟ่หนูไม่อั้น บ้านเรานี่แหละสวรรค์ของน้องเขาเลย เพราะมีทั้งหนู แมลง จิ้งจก เป็นแหล่งอาหารชั้นดี แถมบางทีก็มีมุมอับชื้นๆ ให้น้องเขาพักผ่อนหย่อนใจอีกต่างหาก แต่ไม่ต้องกลัวไปนะครับ วิธีง่ายๆ ที่จะไล่น้องงูไปกินที่อื่นก็คือ รักษาความสะอาด อย่าให้มีเศษอาหารตกค้าง เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อย ปิดช่องโหว่ต่างๆ ที่น้องเขาจะเข้ามาได้ แค่นี้บ้านเราก็จะปลอดภัยจากกองทัพงูแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับ เรื่องง่ายๆ แค่รักษาความสะอาด ก็เปลี่ยนจากบ้านที่น่าอยู่ของงู กลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ของเราได้ ใครเคยเจอน้องงูบุกบ้านบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกเพียบ บ๊ายบาย